ใส่กินไข่พี่น้อง
เบิ้งเบิ้งมือนะขนมอะไรมือนะ
กินไข่พี่น้องเอ้ย
คือขนมอาหารแท้มือนะโหไอ้ค่ะ
กินไข่ลูกกินไข่ดูว่าดูไปย่าก่อน
มือหน้าเนี่ยติ
ไปย่าพ่อนี่
คนมาแล้วคนมาแล้วเก็บเครื่องก่อนเด้อ
ไปย่าลูกไปไปย่าก่อน ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนสมองสบอน สบายดี เอฟ ซี จากแพงพบพอกันที่เก่าพี่น้องตอนค่ำๆพี่น้อง ลูกชายตัวย่าไหม ลูกชายกินไข่เมื่อไรพี่น้องจานหนึ่ง อาหารเท่ากับพริก น้ำพริกกะปิกับ หนึ่งผักกับปนจิรอพี่น้อง กับทั้งปนทั้งขัวพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆห้ามบ่กินบ่กินไหม กินไหมลูกกินไหม
อันนี้อันนี้
กินได้คนสิมาห้ามเลย คนกับสิตกพอทนกินไหม ห้ามอยากอยู่
สบายดีพี่น้อง
งัวกินกระยาแล้วพอกินได้พอกินพอ
กินโลดกินโลดจะบอกน้ำมัน
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงกันพี่น้อง
อืมพี่น้องดู
หนึ่งผักบัวผัก จิ้มพริกน้ำพริกกะปิ มันเข้ากันอยู่
เว้ย พอแบบพักกับพักพอปีกับปี
อืม
ว่ายังกับว่าน้ำมืด อ่ะ คนกิโลหัวกิโล
อืม
อืม หืมหืมหืม หืม ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย ไอ้ลูกยิ่งแพง แพงเรื่อยๆสิลูก หนึ่งพักบกเนาะ
อืม อยู่จริง ลงหมดไป
เสียงดังเลย มันเหลือเสือแม่ใช่ไหมล่ะอืม ลูกชายเลย
เล่นรถเนาะ
เล่นรถเอาแม่ให้รถ
ใช่ นี่ใช่จะไปนี่
อืม
เสียงดังฟังชัดเลย
อืม แอนแอน อืมถูกไหม ลูกชายอยู่ข้างหลัง บริยินยังดอกพี่น้องเอ้ย นี่จะแจ้งน้องน้ำโชคอะไรพี่น้องเอ้ย
ดื้อโพด โพดโพ นี่ไม่ทอง
อืม มองมองมองเห็นกับแม่อ่ะ อืมโอ้
เรามากินดิ เข้ากันดีวะ
แค่พวกเก่า
อืมใช่ต้องเข้ากันเฉย อย่างนั้น
อืม
อย่างนี้เข้ากันเฉย
ปิ อืม อย่าดื้อตีปลาลุงสิตีนะลูก อืมตี ปลาลุงตี อืม เพิ่มกำลังสิมาเนาะ
ยกชูมือเนาะเป็น
แซ่บเพิ่นลูกเจ้ากะปิเนาะ
เข้ากันเนาะ
อืม มันบ่เคยจะเชื่อค่ะ
เข้ากันไม่นอนเลย
อืม เบิดแล้วผักบุ้ง
มา มาเลย ไปเนี่ย
ครับบ่ครับบ่ทันได้เบิดก็สิดึงแล้วก็สิกินไปแล้ว
อืมมาเลย เรื่องคือ
เอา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 ไป กินมั้งลูก กินมั้งลูก
ลูกชายกินมาเล่นภาพเนาะ ต้องคมต้องเผ็ดดิเจ้า
ผม
เผ็ดดิ
อืมกินเนี่ย อืม
มีใครเล่นเจ้า
ไม่มาลงอ่ะอืม อืม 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 ทั้งเพชรทั้งคมหมักลิ้นไม้
เนื้อแซ่บเรื่องจะปีเนาะ
แซ่บ
เอากันเถอะ
กินตัวกันเลยไหม
หืม
รู้แล้ว
เป็นยัง เป็นยัง
พ่อเลยมาให้เจ้ากินแพง
มันเผ็ดป่ะเจ้า
คุยว่า
กินไว้พูดเนาะ
อืมอืม
มันได้ว่ามันได้ว่าปีกงอกกินยากนะ คน
ไว้บ่บ่
มากินขัวกินง่ายครับ
อืม
ขัว
อืมเจ้าความ
ขัวกินได้คือผมไม่เป็นยัง คนคือไม่ได้หรอ
มันยาวมัน มาทำเนาะ ผู้ชายนะ กินแล้วไปทูสล้างแม่แล้ว ไม่ให้ลูก ฝนสิมาแล้วนะ
ไม่รู้เฮ็ดข้าวกิน
พอกินพอแล้วฝนสิตก
รอเรียนนี้ คนฉาดมา
เพื่อนตัวไปแล้ว
ฝรั่งลื่นมา
เพราะว่าตู้เย็นเยอะ
ฝรั่งแห้งเลย
หนึ่งมันนะคือกินได้เดียวเนาะ ค่ายถึงเมื่อไหร่
ค่ายถิ่นเนาะ
ค่ายเลยนะ
บ่อยากจะค่ายถิ่นบ่
อืม
บ่อยากอยาก
คมเพลงเถอะ ไปเลยหาพ่อบ่
มาเพียงนั่ง
มาเบิ่ง
อืมเนาะ เป็นไปกิน
เห็นพ่อไปเบิ่งกับไปเบิ่ง
ไปกินข้าว เดี๋ยว มีแม่ยักเบิ่งถามว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่แม่
แจ๊ะแจ๊ะอืม
ไปล้างมือไป ไปล้างมือก่อนเนาะ
แม่แจ๊ะ
ไปล้างมือมาจังมาเบิ่งมามันมือเปื้อนแล้วโอ้มันชั่ว
ว่าสิลดหุ่นเลยนี่ยังกินลายอยู่เขา เดี๋ยวจุนซักผ้าให้ไหนอ่ะ จากน้ำหนักสี่สิบสองห้าสิบหรือเพียงก็ควร ตุ้ยตุ้ยอ้วนอ้วน พุ่งกับพ่อพุ่ง มืดเลย
แดดเนาะมืดมาแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
มืดผ้ามือแหลเป็นกำมา
กำอยู่ กินน้ำกินน้ำพอน้ำเผ็ดนี่นี่พอไปอาบน้ำกันมืดแล้ว
ฮะมาแล้วเฮ้ยเจ้าสมบูรณ์อาบน้ำแล้ว
เอาไปยังน้ำใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำบริยานได้น้ำ
อาบน้ำพ้น
แต่ตรงน้ำพ้นหรอก จำบายจำบริสูบ
ยาลูกชายจะเจาะไว้ใส่เลย
ยายัง
ที่แพทย์เอาให้มันนี่เด้
ในทงแล้ว
บอก
ไว้ทั้งกินทั้งนี้กัน
อืม
ว่าเออพอเริ่มกินยา พอผมกินแค่นี้เลยนะผมกินยามาเยอะ อ่าปวดนี้ดอกวันพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้ว
ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว เฮ้ย อย่าได้อย่าตีตี
เจียวกับปีกับอันนี้แซ่บเนาะ
แซ่บป่ะ
อืม
อืมอันเนี้ยมันเนาะ
แต่ว่าเขาจะรอทุนเด้อมันนี่นะ
โอเค ยังกินลายพี่น้อง
หลายก่อน
แล้วเก่าๆอีก อะไรฝนมาเลยจะตีว่า โอ้คือดังแห้งกับมันนะ ดังแห้งเลย เห็นไหม
บ่ได้ยินเสียงของพี่น้องไอ้คนโตกากา
เสียงเสียงคนนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย
ตั้งกะซีกระดังกระดอก
สังกะสีมันกระดังเลยเนาะ มันเป็นปูนเนาะกันปูนบ่ดัง
ดังก็
อยู่กรุงเทพบ่ได้ดังแล้วก็ปูนนะ ของปูนก็จะเอา พอได้ยินได้เท่านึง
งาน
เขาก็จะเก็บภาพเพียงเท่านี้ไปเรื่องยินเนาะพี่น้องเนาะ พอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง